อยู่มา พอกัน นี่
ขอบคุณ เห็นบ่ครับ
อะไรพ่อ
เห็นบ่ เห็นแต่ เห็นปลาอยู่เนาะ
นี่
พี่น้องเนาะ
มีหอยแครง
กินข้าวนะครับวันนี้เนาะ นี่ครับเมนู ปลาเผาได้ช้อนช้อน
พ่อไม่เอากระดาษทิชชู่มาเหรอ
อืม เอามาแล้ว เตรียมมาแล้ว
นี่ครับ
อืม
โอเคไหมครับ
เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย
อันนี้อะไรเพจเหรอ
เพจ เรียกแขกก่อน มา กินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่หอย ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับ พอได้อยู่เนาะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ แต่ปลาเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็น ปลาตัวกำลังดีเนาะไม่ใหญ่นะครับผม ปลากำลังดีบ่ใหญ่สำใดครับผม ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคเนาะ โอ้มีขนมจีนด้วย
นี่
อืม
เอาเอาจัดจัด
หอมเมี่ยงขนมจีน
จัดจ้ะพี่น้อง
อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเหมือนกัน
พ่อทำไมไม่เห็นอ่ะ
สวัส สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดช่องจารย์สุขเนาะ
แมนจ้ะพี่น้องมามา
เห็นปะ
มือนี้ เต็มไปด้วย
ประมาณนี้แหละ
ซีฟู้ดเนาะ
วันนี้ปลาเผาเนาะ
ปลาเผาแล้วก็
หอยแครง
มีหอยแครง
ไม่หอยแครงเป็นเมนูกับข้าวเย็นเนาะหลังเลิกงานนะครับผม
เดี๋ยวพี่น้อง
เมนูหลังเลิกงาน
แล้วขนมจีน
มาครับ มากินกับ
เป็นเข่งเลยจ้ะพี่น้อง
จารย์สุขกับ
แม่แพ้ว่าเนาะจ้ะพี่น้อง
แม่แพรวา channel ไหมมี channel ไหม
แมน
เหรอเพราะว่าไม่ไม่เห็นลงคลิปเลย
<laughs> ฉายานะ
อืม
ฉายาไว้ก่อนนี่ยังสิ นั่นล่ะลงคลิปคลิป เอาเอาจัดจัด
อ่ะจัดเลย อ่ะช้อนละ อ่ะคันเดียวเหรอ
เออเอาไว้
มามามาครับผม
อื้อหือ
มากินเมี่ยงปลาเผาได้ไหม
พ่อเอาอีกช้อนป่ะล่ะ
เออเอาอีกช้อนไว้ตักน้ำจิ้มไง มากินเมี่ยงปลาเผา นะครับ จำสุก เลาะ
เมนูมื้อนี้ก็ บ่ถึงสามร้อย
เนาะโอ้สามร้อยก็เบิดพอดีแล้วค่าแรง
<laughs> พี่น้อง ค่าแรง เกือบเบิดพี่น้องเอ้ย
<laughs> สามร้อยค่าแรงหมดพอดีเนาะพี่น้องเนาะ
จัดจัดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง
อ่ะ โอเคครับผมไปลงมือมากินข้าวกับจารย์สุข กับแม่เพวาเลย
ฮอเลยจ้ะจานสุก
นะครับผมฮอเลยครับผมไผ่มักฮอมักปั่นมักอย่างกัด จัดเลยเนาะ มาครับผม สวัสดีครับทั้งสี่ท่านนะครับ
หอยแครง
มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่อยู่เด้
เดี๋ยว โอเคโอ้
หอยแครงเพิ่นขายถูกอยู่
ตัด ตัดเล็บไปเมื่อวานน่ะ พลาดเลย ตัดเล็บไปเมื่อวาน
นี่นมจีนอยู่ข้างล่างนะ อืม
ตัดเล็บไปเมื่อวานแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องป้องไป
อื
สวดสวด
ม เนี่ย อืม อืม
ปลาก็ขายดีจ้ะพี่น้อง
จัดหอยก่อนจัดหอยก่อนครับผม อืม
ซีฟู้ดลงไปอันนี้น้ำจิ้มถั่วเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะมากินน้ำกัน
มาครับผมมากินกันเนาะ
อ๋อ
เลิกงานหรือยังเนาะทีม จารย์สุขอีสานไทโซก็เพิ่งเลิกงานครับผม กลับมาฝนตก ดักทางอีก เพิ่งเลิกงาน ช่วงนี้หน้าฝนเนาะก็ให้ ดูแลสุขภาพกันเนาะ เดินทางก็ ค่อยไปเนาะ อืม ห่อเมียงห่อเมียง เขาเรียกห่อห่อเมียงบอก
อืม
ห่อเมียงปลาเผาเนาะ
ห่อเมี่ยงปลาเผา
ครับ อืม อืม อืม
หอยแครงแบบว่าบำรุง เลือดเลยพี่น้อง
อ๋อ
แม่น อืมคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม
อืม อืม จิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว จารย์สุขกินกับข้าวเหนียวเลยครับผม กินแต่ ห่อเมี่ยงมัน บอยู่ครับ
ไปอยู่ท้อง
อืมบอยู่ท้อง
อืม
ต้องมีข้าวเหนียว อัดเข้าไปต่อ
<laughs>
มาเลยครับผมมากินน้ำขัน มาแซ่บๆน้ำจารย์สุขเลยครับผม อืม อืม มากิน เมนูมื้อเย็นเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ลวกขนาดนี้กำลังดี อืม กินไปเรื่อยๆ เพิ่งเลิกงานครับผมเพิ่งเลิกงาน จารย์สุขเพิ่งเลิกงาน กลับมาก็ฝนตกเนอะรถติดมากเลยครับผม วันนี้เป็นเมนู เมี่ยงปลาเผานะครับวันนี้ กับหอยแครงเนาะ มาครับผมมากินข้าว
กินข้าวนำกันเนาะ
อืมกินข้าวด้วยกันกับจารย์สุข กับแม่แพรวาชาแนล
อืมหอยก็อ้วนครับพี่น้อง
เนาะ
อวบมากหอยน่ะ
อืม อืม
<laughs>
อืม
หอยอวบ สมราคา
ต้องรีบกินรีบพักผ่อน
แม่น ฝนตกพี่น้องนานี่
พักผ่อนทำงานเนาะ จะได้มีแรงลุยงานต่อนะพี่น้อง
อืม
จารย์สุขมีข้าวเหนียวด้วยนะ
อ๋อ
อืม อืม ปั้นข้าวเหนียวด้วย อืม
อืม
อร่อย
แซ่บพี่น้อง
อืม อืมครับ อืม
มาเด้อจ้า
มาครับผมมากินน้ำกันเนาะ แซ่บๆคือเก่าเนาะ
หอยเพิ่นก็ลวกไว้พอดีครับ
ร้านเก่าเจ้าประจำ
แมน ลวกพอดีมาก
ติด สถานีรถไฟ
นะ
สายสีเหลืองหัวหมากเนาะ อืม
เอา
อืม
ทำไมแมวไม่มา
คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง
แมวบ่มานะมื้อนี้
อืม
อิ่มบ่มั่งอ่ะ
อืม อืม ทำตาสวดเลยเหรอ
กินเมี่ยงแล้วคำใหญ่ๆแม่น
อ๋อ ต้องคับตาสวดเนาะมันถึงจะ อร่อยเนาะ เพราะมันทำเล็ก ได้อยู่มันไม่สะใจ นะครับมันไม่ได้เนื้อได้หนัง อืม
ไม่ได้อรรถรสในทานกิน
อืม
เนาะ
อืม อืม
การกินต้องอร่อย
เขาทำดีมากเลยครับเนี่ยห่อใบเตยด้วยห่อตะไคร้ด้วย ใบมะกรูด อ๋อ ห่อดีอ่ะ อืม อืม ขออนุญาตจุ่มเลยนะ
จุ่มเลย
อืมขออนุญาตจุ่มเลยครับ อืม ข้าวเหนียวอืม อัดลงไป
กินหอดข้าวเหนียวนำ จะกินเมี่ยงนี่เบาท้องเร็วเด้
กินปลามันเบาท้องเนาะ
แม่น
จะได้บ่อึดอัดนะครับผม เวลานอนเนาะ กินปลากินขนมจีน อืม อืม
กินปลา
อืม ข้าวเหนียวด้วย อัดเข้าไป
อืม
อืม สุดยอดเลย สุดยอดเลย สวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะ ได้อะไรกินข้าวกันบ้างเนาะเม้นมาบอกหน่อยครับผม กิน บรรยากาศข้างนอก ยุงก็เยอะนะ
นุ่งกะหลาย
อืม ยุงก็เยอะ
อืม อืมหอย รวด
อืม อ๋อเมี่ยง เมี่ยงปลาเผา
อือหือ
อ่ะลูกเด็กใครร้องไห้
ยองกันละ
นี่ครับ ขนมจีนใส่ไป
พอดีกินอิ่มเลยนะ
ชุดหนึ่งกำลังดีเนาะ
เนาะ
เดจังกึมแซ่บๆจ้ามามามาเดจังกึมกำลังอร่อยครับผมกำลังแซ่บๆเลย
อืม
อืม อืม อืม มาครับอันนี้เมนู ปลาเผาครับ มากินด้วยกันเด้อ อืม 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 อืม
หอยแครง
จานสุกต้องข้าวเหนียวด้วยครับ
<laughs> ใส่ข้าวเหนียวน้ำบ่
อืม ข้าวเหนียวน้ำบอยจังสันบอยู เพราะว่าเรา สายข้าวเหนียว ต้องข้าวเหนียวด้วยครับทุกท่านไม่งั้นจารย์สุข ไม่อยู่ท้อง เดี๋ยวดึกๆมาก็หิวอีก <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวจังเก็บมา คุยหน่อย
หอยเพิ่นตัวใหญ่เนาะ หอยวะ หอยตัวใหญ่มาก ตัวอวบอ้วน
ไม่อ้วนมันอ้วนอยู่แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ้วนดีอยู่
เนื้อเต็มนี่แหละ
ขนมจีนอัดเข้าไป ยุงก็เยอะครับผมติดคลองน้ำ
แม่น
บ้านติดติดคลองน้ำ กินไปตบไล่ยุงไป ยุงก็เยอะ กินช้าก็ไม่ได้ยุงกัด ทำรอบครับทำรอบ มาได้ครับผมทุกคนทุกคนเนาะ เลิกงานช่วงนี้ครับ รถติด ฝนมาพอดี อ๋อ นี่หอยพิการ
อะไร หอยพิการมีอยู่เหรอ <laughs> มา
มาครับกินข้าว
กินข้าว
เหมือนเดิม เมนู ครับ
<laughs> อืม
เป็นไง ถึงกับ ยกโป้งเลยเหรอ
ถึงกับฟินอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ชุดหนึ่งก็พอดี
นะ
กินเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้
ชุดหนึ่งก็พอดี พอดีนะพักเพิ่นก็ให้หลายนะพี่น้อง
กินหลายกว่านี้สิบ่แซ่บครับผม ต้องกินประมาณนี้เนาะ แดจังเกิมว่าสะออนคนกินแซ่บ โอ้บ่ต้องสะออนดอกเนาะแต่ละคนแปดสิบกว่ากิโล น้ำหนัก
ลดบ่ลงเลย
อืม น้ำหนักแปดสิบกว่ากิโล
กินแซ่บ
กินแซ่บครับกินแซ่บเนาะ น้ำหนักไว้ทีหลังเนาะ
ม่วนลงไปแม่น
น้ำหนักไว้ทีหลังเดี๋ยวลดทีหลัง <laughs> เดี๋ยวลดทีหลัง อืม เนี่ย ปึ๊บ อืม
คุ้มคุ้ม คุ้มอยู่อ่ะมื้อนี้
เนาะ
แซ่บ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็จนหมด ข้าวเหนียวก็มัดเป็นเป็นห่อครับ ปลากับมัด
ลาลงไปแม่น
อืม
ถั่ว อืม
ทางนี้ กินยังบ่แซ่บ ทางนี้กิน หยังกะบ่แซ่บอ๋อเดเพิ่นว่าทางนี้กินหยังกะบ่แซ่บเพิ่นว่า
<laughs>
อืม
มันเป็นช่วงนะ
อืมมันเป็นช่วง
มันก็
อาหารบางที อาหารถูกปากถูกใจเฮามันก็สิแซ่บอยู่เนาะแต่บางทีเฮา
แม่น
อาหาร เดิมๆเนาะมันก็บ่แซ่บ แต่อยู่กรุงเทพเนี่ยอยากกิน กับข้าวอาหารแบบบ้านๆเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ป่นกบ ป่นกบน้อยไปนะ ปิ้งปลาค่อน้อยปิ้งปลาเข็ง อยู่ในบ่มี <laughs> อยู่ในบ่มีเลย เดี๋ยวไว้ไปบ้านก่อน อยากกินกับข้าวอยู่บ้าน แกงหน่อไม้เนาะ อืม อ๋อปลาซิวไปเนี่ย อยู่นี่บ่มี <laughs> บ่มีปลาซิวปลาซิว
อ๋อปลาซิว
อืมซึ่งมีมันก็บ่ค่อยแซ่บมันเป็นปลาซิวในไหนบ่ ปลาซิว แก้วปลาซิวอย่างมันบ่ค่อยแซ่บคืออยู่บ้านนะ อืม
อืมผักจนสิเบิด
อ่ะจัดไปจัดไป เอาไปมั่ง เสียสละ
อันนี้แซ่บเลยเนี่ย
เสียสละ
มองเนี่ยมองนี่พี่น้อง เขาเอิ้นกี่ป่ามั้ง
อืม
อืม ก็จะดูดมองเนี่ยมัน
อ่า ระวังมันแทงปาก
มันมีวิธีงับเบาๆ
เนาะ
อืม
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 อืมของแซ่บตัวนั้นจิ้งหรีด
เมื่อนี้ก็กิน จิ้งหรีดอ๋อจิ้งหรีดจิโป้มจิรอนะบอกโอ้ทีเด็ดแล้วนะ
อะไรแซ่บเนาะ
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
แมน
อืม ทีเด็ดเลยครับแกงใส่หน่อไม้
จิ้งหรีด
อืม แกงใส่หน่อไม้สดบ้านเฮา
บางบ้านเขาจะเขาเรียกว่าตำแจ่วนะ ตำแจ่ว
ตำแจ่วก็ได้อืม
จิ้งหรีดนะ ตำได้เนาะ
ตำก็ได้อืมตำก็แซ่บ จิ้งหรีด
ปลาพี่น้อง กินบ่ในไขมันมันน่ะ
อืม
ไม่อร่อยเอากิน
มา
ข่อยอ้วนแล้ว <laughs> เสียสละนะ
อืม ก็มินตูดูอยู่
มินตู
ปิงตัดคอ
มินตูเป็นใคร
โอ้ อืม มีปิ่งปลาคอน้ำปลาคอหน่อยเนาะ จำประมาณ
จะแสบแล้วเนาะ
อืม นิ้วสองนิ้วเนี่ย เอาไปปิ้งเลยครับ ตำถั่วเด้อ ตำถั่วกับปิ้งปลาคอปิ้งปลาเข็ง สุดยอดเลยว้าว มาเลยกะ
บ้านเฮาก็มีความสุขเนี่ยเนาะ
อืมว้าวมาแล้วก็อยาก
มองนี่ละ
<laughs> อยากกิน อืม
เพิ่นจำเฮาได้อยู่บ่
แต่
เพิ่นถามเนี่ยเพิ่น
จำได้ จำได้แล้วเนาะ
เป็นหมู่ตะเลียนบ่ หรือจังไดเพิ่นเป็นเอื้อยบ่
นะจำได้เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ
อ๋อ <laughs> เคยทำงานโรงงานดอกไม้ด้วยน้ำกัน
ว่า
แม่แค่ว่าบ่แม่น
เนาะ อืม อ่า น่ายังจำได้ อ๋อ
แต่แต่แม่แค่ว่าจำบ่ได้
เนาะ
อะจำจำได้คนที่ว่าอยู่โพธิน้ำกันน่ะ อะไรเนาะมันซื้อหยังวะ ไอ้นั่น บ้านเพิ่นสิอยู่ใกล้โพไอ้วัดเนาะ
อืม อ่ะ แสดงว่ารู้จักกันบ่เนี่ย
อ้าว
อืม เดจังกึม
แต่ข่อยจำหน้าแล้วบ่ได้
เดจังกึมยังรู้จัก
แล้ว
<laughs>
จำได้แต่พี่วืออยู่โคกหนองผือ
อืม
แล้วก็ เคยงานดอกไม้น้ำกันแม่นอยู่จ้ะแบบจำได้อยู่ว่าตอนนั้น
อืม
ฟังภาษาบ้านเฮาบ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้จำได้เบิดทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้องอย่าเว้าพื้นก็เด้
อืม
<laughs> เพราะว่าบ้านจารย์สุขสิเว้าอีกภาษาหนึ่งเนาะ
ก็ว่าคือกันนั่นแหละ
ไม่พ่อพูดภาษาสู่
ก็ว่าโซเนาะ
ข่อยเล่าวอ่อยต่อยได้เนี่ย
อืม
แต่ถามว่าข้อยก็จำได้ แม่นบ่เฮา
อ่ะ
ซื้อซื้ออัด พี่ อยู่รุ่นอยู่รุ่นใดตอนนั้นเนาะ
ชื่อออสเราชื่อออส
บ่พี่อ๋อพี่ออดบ่
อืม อืมเราชื่อออส
จำได้นะ <laughs> ถ้าแล้วแล้ว
อืม
พี่ออดอะดีนะ
ชื่อออส
อืมจำได้จำได้
อืม
แล้วการพี่วือน่ะ
อืม รีเวอร์กัน
ญาติอ้ายน่ะแม่นบ่
มันก็เอื่อยมันก็ยาก
อืมเดี๋ยวเมื่อสิไปหาเด้อ อืมแม่นแม่นเพิ่นว่า
กับ เราก็เปิดช่อง YouTube คนบ้าเห็ดเต๋กับนายโพธิเต๋เราเป็นเมียนายโพธิ
บ่ อืม อ๋อว่า
อืม
เดี๋ยวมื้อหลังจังพาข่อยไปเลยเด้อ
เออ
ไปเยี่ยมเยี่ยมเนาะ กินฮอดคือกันจ้า กินฮอดตอนนั้นล่ะเฮ็ดงานโรงงาน โรงงานก็บ่แม่นว่าโรงงานแบบว่าอันนี้เนาะ ก็ถือว่าก็โอเคได้เจอกัน ได้เว้าก็เว้าคือได้ภาษาสู่ตอนนั้นล่ะพี่น้อง
เนาะ อืม
<laughs>
อ่ายังว่าแล้ววันนี้ว่าประยุทธ์เลย
เอาอีหลี
ว่าคนเดียวเลย
ตะกี้แบบว่าบ่ฟังภาษาสู่บ่เข้าใจบัดตอนนี้สุดยอด
อืม อืม
เจ้าอย่านินทาข่อย ก็ขอบคุณเนาะโรงงานนี่ที่เจอแบบว่า <laughs> คิดฮอดเด้อพี่ออด <laughs> เดี๋ยวสิไปเยี่ยมดอก เดี๋ยวลงเมื่อก่อนปีใหม่ก่อนเนาะ
อืมปีใหม่ก่อนละ
หลังปีใหม่แต่พี่น้องเอ้ยพี่ออดเดี๋ยวสิไปหา เออบ่อีกดูเลยเด้
อืม
แล้วเก่งเด้พี่ออดน่ะ
นั่งจำได้
อืม จ้า ก็จำข่อยได้สิ
อืม
แต่ข่อยจำ บ่ค่อยอันนี้ปานใด อืม
โอเคเนาะหมดละเตียงตับเดี๋ยวก็จะขอได้ตัวลำลาแล้วครับผมเดี๋ยว
จ้า
พบเจอกันไหมเนาะ พรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือเมื่อเมื่อใดที่ ไลฟ์สดเนาะครับผม อะไรครับขอขอบคุณเนาะผู้ที่เข้ามารับชมเนาะ อะไรครับอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามไว้นะครับผมอี
แม่นจ้า
พี นี้ก็เดี๋ยวต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย่เย่